สวัสดีครับ จากเพจ จั๊บโจนะครับ วันนี้จะมาเสนอนะครับนี่ ก๋วยจั๊บอุบลครับจากจั๊บโจก๋วยจั๊บอุบลอร่อยล้นพุงนะครับ นำเสนอห่อละ35 บาทนะครับห่อละ35 บาท3ห่อ100 บาทนะครับก๋วยจั๊บอุบลจั๊บโจอร่อยล้นพุงนะครับ เพื่อนๆสนใจสามารถสั่งได้เลยนะครับสั่งทางเพจเราก็ได้นะครับเพจว่าจั๊บโจนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ 093 939 0542 ชื่อโจนะครับสามารถสั่งได้ 093 939 0542 บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ3ห่อ100 บาทเส้นเหนียวนุ่มก๋วยจั๊บอุบลจั๊บโจอร่อยล้นพุงครับผมสอบถามได้นะครับ3ห่อ100 บาทนะครับเส้นเล็กเส้นสดเส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากครับแซ่บมากเลยนะครับสนใจ ทักทางจั๊บโจทางเพจได้นะครับหรือทางเฟซก็ได้นะครับทางเฟซโจวีรศักดิ์นะครับทางเฟซก็ได้นะครับหรือทางเบอร์โทรก็ได้ 093 939 0542 นะครับ3ห่อ100 บาทนะครับเส้นก๋วยจั๊บ